ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องแอดมินหนูน้อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย จะมาเล่าความฝันของแม่ให้ฟังเด้อจ้าเด้อแม่เลขล็อกนะคะแม่แอดมินหนูน้อยเด้อจ้าเด้ออีแม่เพิ่นฝันแล้วเด้อท่านผู้ชมแม่บอกว่าแม่ฝันแล้วเด้อแม่ฝันดีดีก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องหนูน้อยนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่ ปลาแห้งเด้อจ้าเด้อโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะขอเวลาแปดนาทีเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับ คุณแม่คุณพ่อที่บ่ข้ามโฆษณาแอดมินหนูน้อยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหนูน้อยนำ จะได้มีคนติดตามเป็นแสนคือเขาเนาะจ้าเนาะ ปีนึงแล้วยังบ่ทันได้ถึง สองหมื่น ซับอยู่ท่านผู้ชม บ่เป็นหยังค่อยๆเฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะค่อยๆเฮ็ดไปมาเข้าเรื่องความฝันกันเลยเนาะจ้าเนาะ แม่ฝันว่าจังซี่เด้อจ้าเด้อ ก่อนหน้านี้แม่ได้ปล่อยเลขล็อกออกมาเนาะจ้าเนาะ เลขล็อกประจำวันอังคารเด้อจ้าเด้อแม่ได้ปล่อยออกมา เลขล็อกประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะจ้าเนาะสิบ หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้าเด้อ เลขล็อกคุณแม่ หนูน้อยนั่น มีทั้งหมด สิบชุดเนาะจ้ะเนาะสิบชุดแล้วก็แม่ได้แถมเลข เลขชุดสามตัวมาให้นำเด้อจ้ะเด้อ ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันได้เห็นคลิปนั้นมาเบิ่งในคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อเลขล็อกวันอังคารนะคะ เข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะจ้ะเนาะที่ว่างมาเด้อจ้ะเด้อที่แม่ได้ว่างมา ถ้าเขาวันนี้ก็เป็นงวดที่สามเด้อจ้ะเด้องวดแรกแอดมินหนูน้อยบ่ได้ลงงวดที่สองแอดมินหนูน้อยเอาลงอันนี้งวดที่สามเด้อจ้ะเด้อ สำหรับเลขล็อกคุณแม่เนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อ ก็มีตามนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่ได้ปล่อยเลขล็อกออกมาหลายมือแล้วแอดมินลงคลิปไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่ได้ฝันว่าจังสี่เด้อจ้ะเด้อ แม่ฝันว่า มีคนเอาขนมข้าวต้ม มาให้แม่กินในความฝันเด้อท่านผู้ชมแม่ก็กินกินแม่กินอิ่มอิ่มแม่ว่าจังซี่เนาะจ้ะเนาะตามที่แม่เว้ามาเด้อจ้ะเด้อแอดมินก็ จะมาเล่าต่อเนาะจ้ะเนาะ แม่กินอิ่มอิ่มอิ่มคักอิ่มแน่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นคนตายนำเนาะจ้ะเนาะคนตายเป็นผู้หญิงเด้อท่านผู้ชม คนตายนั่นเพิ่นตายไปเป็นสิบปีแล้วท่านผู้ชม เป็นเป็นน้องสะใภ้ของพ่อแอดมินเด้อจ้ะเด้อเพิ่นมีศักดิ์เป็นอา แม่แอดมินมีศักดิ์เป็นป้าเด้อจ้ะเด้อ บัดที่นี่เพิ่นตายไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นตายไปแต่โดนแล้วไปเป็นสิบปีแล้วท่านผู้ชมเพิ่นมาหาแม่ เพิ่นมา หาแม่เพิ่นมาวางสิล่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาถามแม่ เพิ่นมาถามหาผัวเพิ่นผัวเพิ่นนั่นก็คือน้องชายของพ่อแอดมินเด้อจ้ะเด้อ มาถามหาผัวเพิ่นว่า มาเบิ่งเมียใหม่เพิ่นว่า ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้เมียเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แม่ก็เลยบอกไปว่า เอ้า มันเอาแต่โดนแล้วเดะล่ะของก็สิรู้บ่ในความฝันเว้ากันจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าของก็รู้ เพิ่นก็เลยมาหามาถามเบิ่งว่าเขาเป็นจั่งใดเขาสำบายดีบ่ แม่ก็เลยว่ามาหาเขาเขาก็บ่อยู่แล้วเขาก็ไปเขื่อนปาวพู้นแล้วเขาไป ตึกสะดุ้ง ท่านผู้ชมเข้าใจบ่คำว่าตึกสะดุ้ง อิหยังล่ะภาษากลางเขาว่าจั่งใดล่ะท่านผู้ชม ไปตึกสะดุ้งไปยกยอท่านผู้ชมอยู่เขื่อนลำปาวเนาะจ้ะเนาะ เขื่อนลำปาวนี่มัน มันขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยอยู่จังหวัดอุดรมันบ่ไกลกันเนาะจ้ะเนาะมันมันบ่ไกลกัน มาที่นี่ แม่เพิ่นก็ว่าเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยว่าเอ้า อันคือสิฮ้องก็รู้ไปอยู่ไสมาคือสิฮ้องก็รู้ เพิ่นว่าไปอยู่บ้านแม่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นตายไปแต่โดนแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่บ้านแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยมายาม ผัวกับเมียใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้บัดที่นี่ เว้าแค่นั้นล่ะท่านผู้ชมมาฮู้ว่าเขาสำบายดีแล้วเพิ่นก็เลยจะกลับ แม่เลยว่าเอ้ามาคราวเดียวนึงคือสิกลับไวแท้ กลับแล้วเพิ่นฟ้าวเพิ่นว่าจังซี่บัดที่นี้เพิ่นก็เลยกลับบ้านเลยท่านผู้ชมกลับบ้านแม่เพิ่นอยู่จังหวัดสกลเด้อท่านผู้ชมมันก็บ่ไกลกันเนาะจ้ะเนาะกับบ้านแอดมินหน่อยมันก็เป็นเขตข้อต่อกัน กับสกล จากนั้นแม่ก็เลยตื่นเลยท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาฝนตกแห้งแห้งแม่ว่าสิล่ะแม่สะดุ้งตื่น เท่านี้ล่ะท่านผู้ชม แม่ก็ฝันบ่ยาวเด้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสิว่าจังใด หรือว่าเลข ล็อก แม่สิเข้าอีก งวดนี้ท่านผู้ชมนี่ นี่เด้อจ้าเด้อเลขล็อกแม่บนล่างไปกลับด้วยนะคะ ท่านผู้ชมมักเลขตัวใด แต่ว่าแอดมินหน่อยมักเลขติดแปดเด้อท่านผู้ชม มักเลขติดแปดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่รอเลขลับๆนั่นคือมื้อวันที่สิบหกเด้อจ้ะเด้อวันที่สิบหก ได้แน่นอนเนาะจ้ะเนาะรอรอเอามาเทียบกับชุดนี้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่างวดสองงวดที่ผ่านมานั้นตรงกับชุดเลขล็อกของแม่เนาะจ้ะเนาะ เลขมาตรงกันค่อยเน้นเนาะจ้ะเนาะอันนี้แม่เน้นมาให้เด้อจ้ะเด้อ แปดสามหนึ่งแปดแปดศูนย์สามเจ็ดอันนี้แม่เน้นมาให้เนาะจ้ะเนาะเลขสิบชุดแต่ว่าแม่เน้นมาให้ สี่ชุดเด้อจ้ะเด้อชุดเน้นๆของแม่เนาะจ้ะเนาะ สามตัวแม่ก็เน้นมาให้คือหาสามเจ็ดหนึ่งแปดสามแล้วก็หนึ่งแปดศูนย์ท่านผู้ชม สำหรับความฝันนั้น ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ความฝันก็คือความฝันเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่ามันจะเป็นจังใด ก็ให้พิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกับผ่านเนาะจ้ะเนาะบ่มักก็เข้ามาฟังไว้ซื่อๆเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยมีเลขเลขมักหนูน้อย มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำเด้อจ้ะเด้อ ว่าแอดมินหนูน้อย มักเลขตัวใดเนาะจ้ะเนาะอันนี้บ่มีใครอยากรู้แต่ว่าแอดมินหนูน้อยอยากให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมักนำแอดมินหนูน้อยบ่ท่านผู้ชมอันนี้คือเลขมักเด้อจ้ะเด้อ สำหรับชุดแปดสามนี่แรกๆมากมักท่านผู้ชม หนูน้อยไปจัดลอตเตอรี่ไว้แล้วสามใบเลขชุด บนเด้อจ้ะเด้อหนูน้อยมักบนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขชุดนี้ถ้ามากก็มาบนเด้อจ้ะเด้อ ล่าง บ่มีเนาะจ้ะเนาะตอนแรกเอ็นมินหนูน้อยว่าจะเขียนล่างให้นำแต่ว่า เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ท่านผู้ชมเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ก็เลยขีดไว้ซื่อๆบัดนี้นี่ก็เลยเอาแค่บนเนาะจ้ะเนาะถ้าหลักเจ็ดมา ก็คือตามนี้เด้อจ้ะเด้อ ชุดนี้ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ผู้ใดสิไปกับแอดมินหนูน้อยมาเด้อจ้าเด้อมาเลยมาเลย ทันบ่มาในนี่ก็คือหงายหลังเนาะจ้ะเนาะโตไผโตมันเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักเจ็ดก็เอาเจ็ดผู้ใดมักแปดก็คือเอาแปดตรงๆไม่ต้องกลับไม่กลับตับแตกเด้อจ้าเด้อเขาจะว่าแต่ว่าแอดมิน บ่กลับเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นชุดตรงๆถ้าเจ็ดมากก็คือตามนั้นเนาะจ้ะเนาะเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ถ้าแปดมา แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้า แอดมินเอาหมดทุกตัวเด้อท่านผู้ชม บนเท่านั้นไม่ต้องกลับนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ากสิกลับไว้อยู่ดอกท่านผู้ชมเป็นบางตัวแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าชุดเน้นนะจ๊ะเด้อชุดเน้น กลับไว้นำ อย่าเสือแอดมินหนูน้อยหลายเด้อจ้ะเด้อไม่กลับตับแตกนะคะ แต่เป็นชุดบนเด้อจ้ะเด้อบนเท่านั้น ตามนี้เนาะจ้ะเนาะเลขมักเลขชอบของ แอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยก็ฝันดีอยู่เด้ท่านผู้ชม ก็ก็ฝันตั้งแต่มื้อต้องงวดนั่นล่ะแอดมินก็ได้เล่าความฝันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แอดมินฝันว่าเขามาลักปลาลักสองตัว แล้วก็ฝันยาวอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเอาตีเอามองเดียวนี่ล่ะท่านผู้ชมคันว่าทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็สิมี สามเจ็ดสองสี่เนาะจ้ะเนาะบ่มักสองสี่ก็ตัดออกไปก็คือเจ็ดสาม แม่ยิ่งสองคนแอดมินหนูน้อยคิดว่ามีสี่แล้วจ้ะเด้ออันนี้ตีเอาเองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่างวดนั้นแอดมินฝันว่าเขามาลักน้ำผู้หญิงสองคนเนาะจ้ะเนาะเขามาลักน้ำในบ้านแอดมินนี่ล่ะ ลักน้ำอยู่สายยาง ก็เลขก็ออกสี่หนึ่งท่านผู้ชมบัดที่นี่เขามาลักปลา ผู้หญิงก็สิเป็นสี่ผู้หญิงสองคนต้องตีหลายท่านผู้ชมตีเอาแค่สองตัวนี่ล่ะ ปลากับแปด แปดสี่ท่านผู้ชม มักนำหนูหน่อยบอชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแอดมินฝันเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยมีมาฝากเท่านี้เด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ สนใจครีมสบู่ปลาแห้งโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สบู่ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปลาแห้งแพ็คละยี่สิบห้าบาทนะคะ สำหรับสบู่ครีมส่งฟรีปลาแห้งมีค่าส่งเด้อจ้าเด้อถ้าท่านใดบ่อยากเสียค่าส่งก็คือสั่งไปกับ สบู่หรือครีมก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ครีมสบู่มีโปรส่งฟรีแอดมินแพ็คไปให้ อย่างดีเด้อจ้าเด้อแพ็คไปให้อย่างดีแพ็คเข้าในกล่องเดียวกันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะปลาก็เป็นแพ็คอยู่แล้วสบู่แอดมินก็แพ็คให้อย่างดีเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆที่เขามารับชมติดตามทางช่องแอดมินเด้อจ้าเด้อก่อนจะจากกันไปคลิปนี้แอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆ ไปนำกันเด้อจ้าเด้อในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยไปแล้วเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ